สวัสดีครับผม hardkung วันนี้เราจะมาดูแมนชั่นแบบถูกกับแมนชั่นแบบแพงกันว่าต่างกันแค่ไหน ตัวที่ผมลงก็คือเป็น datapack นะครับ ไปดูแมนชั่นแบบถูกกันก่อนเลย ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่โลกใหม่นะ พอดีเพิ่งสร้างโลกใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะหาแมนชั่นกันก่อน ใช้วิธีลัดเลย นี่นะฮะ location mansion ไป แล้วมันก็จะได้พิกัด จากนั้นก็ ที พี ไปเลย ลบเก้าเก้าสองปึ๊บ แล้วก็สองเก้าเจ็ดหกหนึ่งป่ะ โหโคตรไกลอ่ะแป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาผิดที่เปล่า อ๋อ ไม่ใช่เลขหนึ่งปึ๊บ map โหลดแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวทุกคนติด นี่แมนชั่น นี่ก็แบบปกติเลยนะ ยังไม่ได้ลง datapack ก็จะเป็นแบบนี้ เราออกทางลัดกันเลย โอเค ทางเข้าอยู่ไหน ก็อันนี้ก็แมนชั่นปกติแหละ เออ อยู่ อยู่มาตั้งนานละ ทุกคนน่าจะเคยดูกัน น่าจะเคยเห็นผ่านตา เดี๋ยวเราไปดูแมนแมนชั่นแบบแพงกันเลย ไป โอเค เดี๋ยวเราใช้แบบเมื่อกี้เลย location mansion หาพิกัดมันก่อน จากนั้นก็ ที พี ไป โห โคตรไกล ลบ ลบหมื่นเจ็ดเลยเหรอเอาวันปึ๊บ เออ ไม่โหลด มาถูกปะเนี่ย เฮ้ย ผมอยู่ใต้ดิน โอ้ ถึงแล้ว โห เอามา มามา นี่ครับ นี่ครับ เราดูมุมไกลกัน นี่แมนชั่น <laughs> ถ้าเอาชีวิตรอดจริงๆนี่มันเป็นแบบนี้นะ โอ้โห บอกเลยใช้ชีวิตสบายขึ้น ไม่ต้องหา โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างในกัน ทางเข้าอยู่ไหน โอเค หาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวเรามุดเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะทำจาก diamond แล้วก็ทอง ส่วนตรงนี้ทำมาจาก เออ บล็อก Nether Netherite โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น bug นะทุกคน เออ ผม ผมเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ด ไง หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง จริงๆมันรับได้ หนึ่งจุดเจ็ด เออ นั่นแหละ นี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนปกติเลย แค่ แค่เปลี่ยนเป็นจากบล็อก diamond เป็น เอ้ย ไม่ใช่จากบล็อกไม้เป็นบล็อก diamond แค่นั้นแหละ เอ๊ะ ตัวอะไรมันร้องวะ โอเค นี่คุกก็จะทำจาก netherite เต็มๆเลย ไปเราไปดูข้างนอก นี่ทุกคนต้นไม้เป็น diamond ด้วยนะ หาขอหา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสอนวิธีการลง Data Pack นี้กันเผื่อใครอยากเอาไปเล่น เออ น่าเล่นขนาดนี้ โอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องมี มีตัวนี้นะครับคือตัว Data Pack ต่อไปก็คือ วิธีการโหลดก็อยู่ใต้คลิป แล้วต่อไปก็คือเข้า run ตัว run พิมพ์เข้าไปในตัว Windows เลยแล้วก็พิมพ์ run จากนั้นพิมพ์ add data เปอร์เซ็นต์ add data เปอร์เซ็นต์โอเคกดโอเค ไปที่ไฟล์ minecraft ครับจากนั้น ไปที่ server แล้วก็โลกที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ สมมุติโลกนี้แล้วกันโอเค ไม่ดิโลกนี้ เออจากนั้นก็ลาก Data Pack เข้ามาเลย ง่ายๆแค่นั้นจากนั้นก็ไปเปิดตัวเกม แล้วก็แมนชั่นของคุณก็จะกลายเป็น diamond โอเค แถมให้แล้วกัน วิธี เปิดในเซิร์ฟเวอร์ ก็คือตอนแรกก็เปิดตัวเซิร์ฟเวอร์มา เข้าไปที่ World Data Pack แล้วก็ลาก Data Pack เมื่อกี้เข้ามาเลย เออสมมุติเป็น อ่าสมมติอันเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะลากเข้าไปเลยปุ๊บ จากนั้นก็ปล่อยเซิร์ฟเวอร์ run ปึ๊บ โอเค เซิร์ฟเวอร์ก็ทำได้เล่นคนเดียวก็ทำได้ใครอยากเล่นกับเพื่อนก็ ทำตามเลยโอเคทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปปิดคลิปกี่นาทีวะเนี่ย